สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะครับเนาะ ไปตระเวนฉลองปีใหม่มาแล้วก็มาอยู่หนองสานี่คือเก่านะครับ ไปสู่สังคมอันใหญ่อันกว้างไกล แต่มีความสุขชั่วประเดี๋ยวเดียวก็หมดไปแล้วครับ กลับมาสู่รากเหง้าคือเก่านี่แหละครับ การเกษตร มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคือเก่านี่แหละครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงงัว อัดฟางอัดหญ้าไว้ให้งัวกินนี่แหละครับ ปีใหม่ก็ดำเนินชีวิตไปแบบเก่านั่นแหละครับ แต่ว่าความสุขอยู่ที่รากเหง้านี่มีความสุขหลายคักครับ งัวกำลังกินฟางครับ ยามค่ำมันสิเข้าคอกครับ ครับ นี่ความสุขอันแท้จริงครับ ความสุขอันแท้จริง อยู่ไปโดนจนเป็นปีพุ้นนะครับ ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยง ได้อยู่กับที่ไร่ที่นา มีความสุขไปตลอดแหละครับ ไอ้ที่ไปเที่ยวงานปีใหม่ก็หลายมื้อครับ หลายคืน งานปีใหม่ศาลากลางจังหวัดเพิ่นครับ ก็ม่วนอยู่ดอกครับ แต่ม่วนชั่วครั้งชั่วคราว กลับมาสู่รากเหง้านี่มีความสุขไปอีกนานครับ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตามอัตภาพนี่แหละครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับเด้อ ขอให้มีความสุขความเจริญ แต่ว่าอย่าลืมรากเหง้าของเก่าเฮาเด้อครับ คนภาคอีสานครับ สวัสดีครับ